ตัวที่ก็คือครับ ที่หนึ่งต้องมาแล้ว
ได้ อีกแล้ว อีกแม่ตำนาน
Heading to supply point.
ทางไปเร็วนะ
มามามา
พบศัตรูแล้ว
ไม่พอ
ผู้ใดพบศัตรู ที่ไป มึงตายเลยพี่เอาเราบ่
ช่วยด้วย
ยังยัง
พบศัตรูแล้ว
โอ้ยเอาหลังมาเลยเอาหลังมาเลย
ตามมา
นั่นละแล่นไกลเล็งมามันเกิน
อืม
Thanks.
มีเหรียญอยู่เดียวไปซื้อเครื่อง
มีเหรียญเยอะแยะ
คือมีเสียงตัวแล่นพี่โอ้โหยบ่เตียกว่ะมันหา
อยู่ไสน่ะ
นี่นี่ช่องเจ้าแล่นมาเมื่อกี้นี่เออนั่นละยิงเออ
มันตกกระลงบ่พี่
แม่น
Thanks.
เจ้าเอาไอ้ว่อนข่อยบ่นี่
มีอยู่ลูกหนึ่งจะมีจักลูก
เอานี่เอาไปเอาอีกนี่ไปมีหา
โอ้ยมาอีกแล้วคุณน่ะเอามันใจเย็นเออล่มทั้งเกมโอ้ยคนละเม็ด
Thanks.
อย่างว่าซุปเลย
จะมียาได้บ่พี่
มีมีมี
บ่มีมาเอาน้องข่อยเฮ้ยมันลงมาอีกพี่ยิงกันล้ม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 
เอ้ายิงคนเลยใช่
ตามมา
เมื่อกี้
ร้อนกันเลย
เอานี่นี่ยานี่
นะ
ไปเจ้ายานี่มาเอา
โอ้ยตกใจหมดไปกันเลย
สิบสามกล่องหมดนะเอาเอาอันอ่ะเหรียญเอาบ่เหรียญ
มีอยู่พี่มี
มันมีเหรียญพันเจ็ดนี่ผู้ใดสิเอาบ่
แบ่งไว้ดิละแบ่งไว้อีกอยู่ไปไปซื้อของแต่งกันไปลมคักลมแน่ดิ
ล้มแล้วล้มอีก
อืม
ผู้เดียว มึงสิเอาหยัง มึงสิเอาหยังเอายาบ่ บ่บ่อยากบ่ มึงเจ้าเรียนบ่ เดี๋ยว
เอซี่พี่เอซี่
ฝากโคตรฝากซื้อคือบ่ เบิดเหรียญเบิดแล้วเด้อ เหลือสามร้อย
เอซี่ก็มีด้วยในกลางบ้าน ก็ได้แต่ง เอ็ม โฟร์ แล้ว เฮ้ยมีรถมา
ดาวบ่พี่แตกบ่
แตกแตกรถแตกเด้อ
ว่าเนี่ยโคตรเอาไอ้จอร์จโอ้ย
สวย
ร้อนกัน ยิงไปทางเจ้าของอยู่นี่แหละร้อนเว้ย
มันหนีเหมือนหนียังมาสักอย่างเลยนะ
เอาไปเล่นอยู่แคปเปล่า ไอ้จอร์จเจ้าคือบ่เปิดกล้องนั่น โอ้ยมีตัวมีตัวมีตัว
ทางใดทางไหน
ปาดไม้นี่ เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว บ้านไม้นี่อันมองมีตัวซุบลงนี่ ตัวหนึงตัวหนึง เห็นอยู่ในบ้านนี่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยเป็นตัวล่อให้ มีดาวนี่ ยอดยิงดาวแล้ว
โอ้ยข้อยก็แล่นอ้อมทีบอ้อมเหรียญอยู่ ว่าอยู่ มันคือสิหนีไวแท้ โอ้ โตลงมาก็บ่เห็นบ่นี่มันเกือบโดดทับหัวเจ้า
ใช่
<chuckles> ป๊าดเกือบซักหัวเจ้าเมื่อกี้นี่
ทางไหนทางไหน
มันเคยอยู่ไสวะ ทางไหนทางไหน ทางไหนวะ
เออโอ้ ทางไหนวะ โอ้นี่หัวสลิงหัวสลิง นี่หัวสลิง
โอ้มันยิง มันอยู่ไสนี่
หัวสลิงพี่บนสะพานน่ะ
แต่ว่ามันอยู่บ้านใหม่เดะนี่
บ่บ่บ่เด้มันวิ่งขวามาละไอซีไอซี ล้อพี่เออ ไปสิลงไปอัดมันเด้อ
มีตัวซุบพี่ มีตัวซุบอยู่ต่อตัน
โอ้มันสองตัว
กูอยู่บนบ้าน
อื้อหือเอาบัวลงว่ะ
โอ้ ไอ้วอข้อยก็บ่มีข้อยสิไปทางใดนี่
ชนดากไปเลยแหละ ลบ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  อื้อหือนัดเดียว
โอ้